คืนนี้ คุณพร้อมจะเดินทางเข้าสู่โลกที่ความจริงและความฝันเลือนรางไปพร้อมกันแล้วหรือยัง ขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าคืนหลอน ที่ที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
โรงเรียนเก่าแก่แห่งหนึ่งที่ยืนหยัดคู่กาลเวลามายาวนานกว่า 70 ปี มีหอประชุมที่งามสง่า ซึ่งเป็นดังหัวใจของสถาบัน เป็นศูนย์รวมกิจกรรมสำคัญต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นาฏศิลป์ไทยที่ได้รับการสืบทอดอย่างเคร่งครัด เรื่องเล่าที่คนรุ่นหลังรู้จักและกล่าวขานกันมากที่สุด หาใช่ประวัติศาสตร์อันยาวนานของโรงเรียนไม่ หากเป็นเรื่องของ พิม นางรำผู้มากพรสวรรค์ เธอคือดาวเด่นของการแสดงทุกเวที ความหลงไหลในท่วงท่าอันอ่อนช้อย และจิตวิญญาณแห่งการรำของเธอนั้นไม่มีใครเทียบได้ พิมจากไปอย่างกระทันหัน ก่อนการแสดงครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ ซึ่งเป็นการแสดงที่เธอเฝ้ารอคอยมาตลอด คืนวันหนึ่ง หลังจากที่เธอซ้อมรำอยู่เพียงลำพังจนดึกดื่น มีคนพบร่างของพิมอยู่ข้างหลังฉาก ตัวเธอถูกทับด้วยโครงเหล็กฉากขนาดใหญ่ที่ล้มลงมาอย่างปริศนา ไม่มีพยาน ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีสัญญาณบ่งบอกถึงความช่วยเหลือที่มาไม่ทันท่วงที ทุกคนลงความเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุอันน่าเศร้า แต่ผู้ที่เคยเห็นสภาพของพิมในตอนนั้น ต่างพูดกันว่า ใบหน้าของเธอเหมือนกำลังยิ้ม เหมือนเธอได้ร่ายรำครั้งสุดท้ายอย่างมีความสุข ก่อนที่ชีวิตจะดับลง นับแต่นั้นมา ผู้คนในโรงเรียนก็เริ่มเล่าขานถึงเสียงกระพรวนที่ข้อเท้าของชุดนางรำที่ปรากฏขึ้นในหอประชุมยามค่ำคืน มันไม่ใช่เสียงที่ชวนให้หวาดกลัว หากแต่เป็นเสียงแผ่วเบาที่ไพเราะ คล้ายเสียงเพลงที่ขับขานอยู่เงียบๆ ราวกับวิญญาณของพิมยังคงเฝ้ารอการแสดงที่ไม่มีวันได้ทำจนจบสมบูรณ์ เรื่องราวของอ้อนเริ่มต้นขึ้นเมื่อเธอเข้ามาเรียนในระดับมัธยมปลาย และด้วยพรสวรรค์ที่โดดเด่น เธอได้รับคัดเลือกให้เป็นนางรำคนสำคัญของโรงเรียน ออนทุ่มเทให้กับการซ้อมรำอย่างหนักหน่วง ไม่ต่างอะไรกับพิมพ์รุ่นพี่ผู้ล่วงลับ เธอหลงไหลในนาฏศิลป์ไทยอย่างสุดหัวใจ และมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในหอประชุม ยิ่งใกล้วันแสดง อ้อนก็ยิ่งต้องใช้เวลาเตรียมตัวมากเป็นพิเศษ บางครั้งถึงกับต้องค้างคืนที่ห้องพักนักแสดงหลังเวที พร้อมกับเจนและฟ้า เพื่อนสนิทที่ร่วมแสดง และมีคุณครูจันทรา คุณครูนาฏศิลป์ผู้เปี่ยมประสบการณ์ คอยดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ทุกคนได้ฝึกฝนต่อในช่วงเช้ามืด และเตรียมความพร้อมสำหรับวันจริงอย่างเต็มที่ คืนก่อนวันแสดงใหญ่ที่สำคัญที่สุดของปี ซึ่งจะมีคณะกรรมการจากกระทรวงศึกษามาเข้าชม อ้อนและเพื่อนๆ ช่วยกันจัดเตรียมชุดและอุปกรณ์ต่างๆ ในห้องพักนักแสดงหลังเวที ทุกคนตื่นเต้น ประหม่าและเหนื่อยล้าไปพร้อมๆกัน คุณครูจันทราตรวจดูความเรียบร้อยของทุกสิ่งอย่างพิถีพิถัน และกำชับเรื่องการพักผ่อน ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปพักผ่อนในส่วนของตนเอง โดยมีกฎห้ามออกจากห้องโดยไม่จำเป็น เพื่อนๆของอ้อนหลับไปแล้วหลังจากวันอันยาวนาน แต่ดวงตาของอ้อนยังคงเบิกโพลงด้วยความกังวลเล็กน้อย กับท่ารำบางท่าที่เธอยังรู้สึกว่าไม่สมบูรณ์แบบนัก เธอจึงลุกขึ้นอย่างเงียบเชียบ แอบมาซ้อมรำเพิ่มเติมคนเดียวหน้ากระจกบานใหญ่ในห้องพักนักแสดงที่เงียบสงัด มีเพียงแสงไฟสลัวสลัวจากโคมไฟหัวเตียงที่ยังเปิดอยู่ เสียงนาฬิกาแขวนดังติ๊กตอกอยู่ในความเงียบงัน ยิ่งซ้อมเธอก็ยิ่งรู้สึกกดดัน เพราะมันเป็นการแสดงที่สำคัญต่ออนาคตของเธอ ขณะที่เธอกำลังนั่งทบทวนท่ารำอยู่ในใจอย่างลึกซึ้ง เสียงกระพวนก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังมาจากด้านนอกห้อง แผ่วเบาคล้ายเสียงลมพัด แต่กลับมีจังหวะที่แน่นอน อ้อนชะงัก เธอกำลังจะลุกขึ้นไปดู แต่ก็เปลี่ยนใจ เธอคิดว่าคงเป็นแค่เสียงจากภายนอก แต่เมื่อเธอเริ่มรำต่อ เสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้ง และดูเหมือนจะเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ คล้ายกับมีใครบางคนกำลังรำไปพร้อมกับเธออย่างเงียบๆ อ้อนชะงัก ทันใดนั้น กลิ่นดอกจำปาอ่อนๆ ก็ลอยมาแตะจมูก กลิ่นที่หอมเย็นและคุ้นเคยอย่างประหลาด มันไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ที่มักจะอยู่ในโรงเรียน เธอเริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยือกบางอย่างที่แผ่เข้ามาในห้อง แต่แทนที่จะกลัว เธอกลับรู้สึกถึงความผูกพันและคุ้นเคยอย่างประหลาด ราวกับมีรุ่นพี่ที่มองไม่เห็นกำลังให้กำลังใจอยู่ข้างๆ เธอค่อยๆหันหน้าไปทางประตู และในความมืดสลัว เธอเห็นเงาร่างของผู้หญิงในชุดนางรำโบราณ ยืนอยู่ตรงช่องประตูที่เปิดแง้มออกเล็กน้อย ผมยาวสยายปกปิดใบหน้าส่วนใหญ่ แต่มีแสงจันทร์สลัวสลัวที่ส่องลอดหน้าต่างบานเล็กเข้ามา ทำให้เห็นรอยยิ้มแผ่วเบาที่มุมปากของเงาร่างนั้น เงาร่างนั้นไม่ได้น่ากลัว มันกลับให้ความรู้สึกสงบและงดงาม เธอสัมผัสได้ถึงพลังงานที่อ่อนโยน เธอเชื่อในทันทีว่า นี่คือพิมพ์ รุ่นพี่ที่รักในการรำไม่แพ้เธอ เงาร่างนั้นค่อยๆ ขยับแขนขึ้นช้าๆ ทำท่ารำที่อ้อนกำลังกังวลอยู่ เป็นท่ารำที่พิมพ์เคยรำได้สมบูรณ์แบบ และเป็นท่าที่ดูงดงามราวกับมีชีวิต ออนตัดสินใจทำตามเงาร่างนั้น เธอลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ และก้าวเท้าเข้าไปหาเงาร่างนั้นอย่างไม่ลังเล เธอเริ่มรำตามเงาร่างนั้นอย่างตั้งใจ ทุกจังหวะทุกท่วงท่าที่เธอสงสัย ก็กระจ่างชัดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เธอรู้สึกว่าตัวเองรำได้พลิ้วไหวและมั่นใจกว่าที่เคยเป็นมา ราวกับมีพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังนำพาให้ร่างกายของเธอเคลื่อนไหวได้อย่างไร้ที่ติ และเมื่อเธอรำตามจนจบ เงาร่างของพิมพ์ก็ค่อยๆ จางหายไปในเงามืดของหอประชุม ทิ้งไว้แต่เพียงกลิ่นดอกจำปาอ่อนๆ และเสียงกระพรวนที่เลือนหายไปในความเงียบงัน เช้าวันแสดงใหญ่ ออนร่ายรำได้อย่างงดงามไร้ที่ติ เธอมีความมั่นใจ และทุกท่วงท่าสมบูรณ์แบบราวกับได้รับการฝึกฝนมันนับพันครั้ง เธอได้รับเสียงชื่นชมจากคณะกรรมการและผู้ชมทุกคน และในที่สุด เธอก็ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของโรงเรียนเข้าแข่งขันระดับประเทศตามที่ฝันไว้ เมื่อการแสดงจบลง ออนกลับไปที่ห้องพักนักแสดง เพื่อนๆและคุณครูจันทราต่างเข้ามากอดแสดงความยินดี แต่ในใจของอ้อนมีเพียงสิ่งเดียวที่เธอต้องการทำ เธอเดินออกมาจากห้องพักนักแสดงอย่างเงียบๆ ตรงไปที่เวทีที่เพิ่งจบการแสดง เธอหยิบดอกจำปาที่พกติดตัวมา วางไว้ที่กลางเวทีพร้อมกับก้มลงกราบและกระซิบว่า ด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างสุดซึ้ง ขอบคุณนะครับรุ่นพี่ หนูรู้ว่าพี่อยู่กับหนูเสมอ พี่พิมพ์ หลังจากนั้นทุกครั้งที่อ้อนต้องซ้อมรำดึกๆ หรือมาค้างคืนที่โรงเรียน เธอก็ยังคงได้ยินเสียงกระพรวนแผ่วเบา และกลิ่นดอกจำปาอ่อนๆลอยมาเป็นครั้งคราวเสมอ มันไม่ใช่เสียงที่น่ากลัว หรือสิ่งที่จะทำให้ใครต้องหวาดผวา แต่เป็นเหมือนกำลังใจจากรุ่นพี่ผู้เปี่ยมด้วยความรักในนาฏศิลป์ที่ยังคงเฝ้าดูและส่งผ่านความปรารถนาดีให้กับรุ่นน้องที่เดินตามรอยเท้าของเธอ เพื่อให้ท่วงท่าอันงดงามของนาฏศิลป์ไทยยังคงดำรงอยู่ตลอดไป